ทุกคนในแผ่นดินทั่วโลกรับรู้ได้ ก็ขอให้วิเคราะห์กันอย่างนั้นและอย่าเชื่ออย่างนั้นตลอดต้องพิสูจน์ไปทุกเรื่องพิสูจน์ไปเรื่อยๆอย่าเชื่อหมด เพราะอดีตอาจจะดีแต่ปัจจุบันอาจจะอัปรีก็ได้ก็ต้องพิสูจน์ทุกเวลา นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าสอนไว้ นะขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเป็นกำลังใจร่วมสนับสนุนและก็ร่วมให้ความร่วมไม้ร่วมมือ ไม่มีพวกเราก็ไม่มีพญาราชสีห์แห่งเวทีแจ้งวัฒนะ ไม่มีความจงรักภักดีความเสียสละก็ไม่มีเวทีแจ้งวัฒนะที่งดงาม ไม่มีน้ำใจไม่มีความให้อภัยไม่มีความร่วมไม้ร่วมมือจากพวกเราคนไทยผู้รักชาติศาสน์กษัตริย์ก็ไม่มีผลงานอันยิ่งใหญ่ที่เวทีแจ้งวัฒนะจะสามารถรังสรรค์ขึ้นได้เลย ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นความดีความชอบของลูกหลานพญาราชสีห์และชาวเวทีแจ้งวัฒนะและคนไทยทุกคนที่รักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เทิดทูนยิ่งชีวิตจิตวิญญาณความดีทั้งหมดนี้จงสถิตสถาวรอยู่ในจิตวิญญาณของทุกท่านให้รุ่งเรืองร่ำรวยโชคดีและมีความสุขทุกท่านทุกคนเทอญ อ้าวฉันข้าวแล้วยังไม่ได้รับพรรับพรก่อน ภวะตุสัพพะมังคลัง ขอสัพพระมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสทิพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ เดินทางปลอดภัยโชคดีโลกธรรมรักษาทุกคน
ครับขอให้เรากราบองค์หลวงปู่พร้อมกันนะครับกราบ กราบ กราบ ฮัลโหลครับ พี่น้องเอ้ยขอโทษทีครับโทษทีครับลืมไปว่า นึกว่าอยู่เวทีแจ้งเมื่อกี้หลวงปู่ไปไกลผมแล้ว แม่ลืมไปว่ากำลังนั่นอยู่โทษที คณะญาติธรรมทั้งหลายครับศิษยานุศิษย์อันดับต่อ
อย่าเพิ่งลุกครับอย่าเพิ่งลุกนั่งครับนั่งเลยครับนั่งอย่าเพิ่งลุกครับทุกคนนั่งก่อนเลยครับนั่งก่อนนั่งก่อนครับนั่งก่อน
ไปนะครับจะเป็นการ รับเหรียญที่ระลึกของหลวงปู่นะครับ
อย่าเพิ่งลุกขึ้นครับอย่าเพิ่งลุกนะครับนั่งก่อนนั่งก่อน
ให้ฟังทางเจ้าหน้าที่
นั่งลงทั้งหมดนะครับอย่าเพิ่งลุกนะครับนั่งก่อนเลยครับนั่งก่อนเลยครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับนั่งก่อนเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ให้บอกลุกทีละแถวนะครับ
นะครับได้รับทุกคนนะครับมีกติกาหนึ่งห้ามเวียนเทียนว่างั้นนะ
อย่าเพิ่งลุกนะครับทุกคนเลยอย่าเพิ่งลุกนะครับ
เราฟังสัญญาณจากเจ้าหน้าที่นะครับขณะนี้หลวงปู่ท่านก็ได้เมตตาตอนเช้าหลวงปู่ก็อุปโลกกฐินช่วงบ่ายก็อุปโลกเรื่องพลังงานนิดหน่อยนะครับการเมืองบ้างพอเป็นกระแสนะครับสำหรับพี่น้องเวทีแจ้งหน้าเราที่ไม่ได้พบปะกันในนี้มานานแล้วนะครับอันดับต่อไป
ทุกคนห้ามลุกนะครับทุกคนห้ามลุกหยุดครับห้ามลุกนะฮะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวหลวงปู่ท่านได้นั่งก่อนนะครับ
มีอย่างนี้ครับพี่ภาคภูมิท่านใดที่จะถวายปัจจัยนะครับสามารถใส่ลงในพานที่เป็นที่รับเรียบร้อย
ครับ
ส่วนหลวงปู่จะมอบของที่ระลึกให้โดยลำดับโดยฟังเจ้าหน้าที่ว่าแถวไหนจะลุกก่อนนะครับขอให้เราเป็นระเบียบนะครับ
ครับฟังนะครับขออนุญาตขอความร่วมมือนะครับเพื่อความเป็นระเบียบและเพื่อความรวดเร็วในการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดแถวแบบหน้ากระดานนะครับหน้ากระดานนะครับหน้ากระดานลุกขึ้นมาทีละแถวนะครับแล้วก็วนมาแล้วก็ออกไปเลยนะครับเราจะไม่ใช้แถวตอนลึกจะใช้แถวหน้ากระดานนะครับเพื่อป้องกันการเบียดนะครับ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ทางหน้ากระดานแถวแรกนะครับลุกขึ้นแถวเดียวเท่านั้นเองนะครับทีละแถวนะออกไปทีละแถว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 ไปจนถึงด้านหลังสุดนะครับ
ทำ
เพราะฉะนั้นด้านหลังไม่ต้องลุกนะครับไม่ต้องลุก
พี่ภาคภูมิ ทำความเข้าใจหน้ากระดานและเอาด้านหน้าก่อนเนาะด้านหน้าแถวด้านหน้าจะจัดแล้วก็เรียงทีละแถวรับทางนี้วนออกนี่นะครับนี่ขอเราตกลงบางท่านอาจจะมาก่อนไม่ว่ากันเนาะเพื่อความเป็นระเบียบ
ครับหน้าก่อน อย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุกนะฮะทีละแถวนะครับ
นะครับ
ขอความกรุณานะครับอย่าเพิ่งลุกนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
ไม่ต้องรีบนะครับใครรับก่อนถูกเลขท้าย2ตัวใครรับทีหลังถูกเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1ที่เลือกเอาก็แล้วกันจะรับก่อนหรือรับหลัง
สจหมีนำเลยครับนำออกทางด้านนั้นเลยครับ
ครับขอแถวแรกแถวเดียวเท่านั้นนะครับแถวแรกแถวเดียวเท่านั้นนะครับแถวอื่นอย่าเพิ่งลุกนะครับแถวอื่นนะครับแถวหลังนะอย่าเพิ่งลุกนะครับแถวที่สองอย่าเพิ่งลุกนะครับ
ช่วงนี้ให้ญาติธรรมที่ถวายปัจจัยก่อนนะครับรอสักครู่นะครับรอสัญญาณ
ขอ
ครับรอสัญญาณนะครับ ได้รับกันทุกคนนะครับพี่น้องได้รับกันทุกคนนะครับอาจจะ ดูช่วงแรกอาจจะไม่เป็นระเบียบขอให้เราปฏิบัติตามคำแนะนำของทางเจ้าหน้าที่นะครับอย่างที่บอกครับรับก่อนถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวรับที่หลังถูกเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1
แอร์ด้านนี้มาเลย แอร์ตรงนี้ฮะ ออกทางนู้นไปเลยฮะ ออกทางขวามือของหลวงปู่นะครับรับแล้วออกทางขวามือของหลวงปู่นะครับ
ออกด้านโน้นครับด้านโน้นครับ
ยืนรับได้เลยนะครับปัจจัยถวายลงในพานนะครับตามที่แนะนำนะครับ
ลุกขึ้นมาทีละแถวก่อนนะครับต้องขอความร่วมมือเลยครับพี่น้องครับ
อย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุกครับอย่าเพิ่งลุกไม่มีต่อแถวนะครับอย่าเพิ่งลุกครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งลุกนะครับคุณพี่ครับขอความกรุณาอย่าเพิ่งลุกครับนั่งเลยครับนั่งเลยครับอย่าเพิ่งลุกไม่งั้นไม่จบนะฮะไปกลับทีละแถวครับทีละแถวนะฮะ อย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุก
ยังไงได้ทุกคนนะครับ บางคนบอกว่าป้าบ้านอยู่ไกลขอแซงคิวได้ไหม บอกบางคนบอกฉันอยู่ปัตตานียังไม่แซง
ปัจจัยใส่ในถังทองเหลืองเลยนะครับใส่ ในกระถางทองเหลืองเลยนะครับ
อย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุกนะครับเพราะว่าเอาแถวแรกแถว2แถว3แถว4ไปเรื่อยๆนะครับ นะอย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุกนะครับ
ในขณะนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องที่กำลัง ได้ยินเสียงอยู่ในขณะนี้องค์หลวงปู่กำลังแจกของที่ระลึกเป็นเหรียญนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับก็ระวังของด้วยครับที่หล่นอาจจะมี มิจฉาชีพหรือคนที่ประสงค์ต่อสิ่งของเรานะครับมาก็ดูกระเป๋าแต่เท่าที่เราก็ยังไม่ค่อยเห็นกันนะครับเพราะทุกคนเป็นกัลยาณธรรม นะครับได้รับทุกคนนะครับพี่น้องได้รับทุกคนนะครับได้รับทุกคน
ท่านใดจะถวายปัจจัยก็เสร็จแล้วผ่านได้เลยครับ
ใส่ลงในพานได้เลยนะครับ
ได้รับร็อกเก็ตไปเลยครับ
ยืนรับได้เลยครับไม่ต้องนั่งนะครับยืนรับได้เลย
อย่าเพิ่งลุกครับอย่าเพิ่งลุกครับอย่าเพิ่งลุกครับนั่งก่อนอย่าเพิ่งลุกครับทีละแถวครับ
ทุกท่านนะครับที่รับแล้วรีบเลยนะครับรีบรับและรีบเดินออกเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ
พี่พันนรงค์ตัดแถวก่อนได้ไหมพี่ตัดแถวบางช่วงก่อนได้ไหมเพราะว่าต่อแถวนี้จะยาวไปพี่จะตัดช่วงไหนก็ได้ครับ ครับตัดแถวแล้วก็ ตัดแถวก่อนนะครับคุณพันนรงค์ต้องขออนุญาตนะครับพี่น้องบางท่านก็ว่าเอ๊ะทำไมต้องมาตัดตรงหน้าฉันพอดีหน้ายังไม่มีอยู่
เราไม่มีการมาต่อแถวข้างหลังนะครับจะตัดเอาเป็นแถวข้างหน้าทีละแถวทีละแถวนะครับข้างหลังไม่มีการมาต่อนะครับขอความกรุณาอย่างนี้นะครับ ทำความเข้าใจตรงกันครับทีละแถวครับ
ได้รับทุกคนนะครับได้รับกันทุกคน วันนี้พี่น้องเรามากันเยอะแยะนะครับวันนี้ได้ของที่ระลึกอันประกอบด้วยเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญแล้วก็มีกิฟต์เซ็ตนะวันนี้หลวงปู่เมตตาแจกทุกคนจัดเตรียมไว้ให้พี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับยังไม่ได้ถวายปัจจัยในการ ในงานกฐินวันนี้นะครับท่านก็สามารถรับนะครับวางปัจจัยลงในคิวได้
จริง
เลยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากเห็นธงสวยๆนะครับบางคนอยากเห็นธงก็สามารถติดต่อด้านหน้าได้นะครับ
คุณหยกทำไมแถวแรกยาวๆขนาด
ทางเจ้าหน้าที่นะครับขอความกรุณา
ตัดแถวเลยฮะต้องตัดแถวนะแถวแรกไม่น่ายาวผิดปกตินะครับ
ขอ เรามีความซื่อตรงต่อพี่น้องที่มาก่อนเนาะยังไงก็ได้รับนะครับ
แถวหน้าต้องตัดตอนแล้วนะครับไม่ยาวผิดปกตินะครับงั้นเดี๋ยวแถวสองไม่ได้ลุกนะครับ
ใช่ครับ บางคนบอกว่าฉันกระโดดเข้าตรงกลางไม่มีใครเห็นแต่ฉันได้เห็นอยู่คนเดียวว่าฉันแซงคิวชาวบ้านเขา <laughs> น่าใจเย็นนะครับ ไม่ว่าดังเอาป้าว่าออกไมค์เลยไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า <laughs> ไม่ซีเรียสนะครับเราเป็นพี่น้องกันนะให้เจ้าหน้าที่จัดนะครับได้รับแน่นอน ไม่ต้องอิจฉาคนรับก่อนนะคนรับก่อนถูกเลขท้าย2ตัวคนรับทีหลังถูกนับท้ายเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1ไม่ต้องนะไม่ต้องเสียใจนะเจ้าหน้าที่นะครับจะตัดตรงไหนก็ตัด
ต้องตัดครับหมายกครับต้องตัดตรงนั้นครับไม่งั้นแถวแรกยาวผิดปกติ
เจ้าหน้าที่พี่พันนรงค์เจ้าหน้าที่ตัดอ้าวเชิญนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นั่งก่อนครับ
นั่งก่อนนะครับอย่าเพิ่งลุกนะครับนั่งก่อนครับนั่งก่อนอย่าเพิ่งลุกครับทีละแถวทีละแถวอย่าเพิ่งลุกครับ
เอาละครับพี่จัดแถวเลยพี่จัดเลย
ตัดเลยครับแล้วคนที่ต่อต้องไปต่อข้างหลังนะครับไม่ใช่ไปต่อด้านข้างนะครับ พี่น้องเราที่จะมาต่อต้องต่อด้านหลังนะครับไม่ได้ต่อด้านข้างนะครับไม่ดีต่อนะครับ
เจ้าหน้าที่ครับขออาสาสมัครมาช่วยจัดแถวนะครับผู้ชาย มาช่วยกันครับเจ้าหน้าที่ครับ
ตัดเลยครับตัดเลยนั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งก่อนนิดนึงครับนั่งก่อน
นะครับผมจะตัดตรงนี้แล้วนะครับต้องตัดแล้วนะครับ ผมต้องตัดแล้วนะครับขออนุญาตตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวทางด้านขวามือไม่ได้รับสักทีนะครับเพราะฉะนั้นแถวแรกเนี่ยต่อไม่จบสิ้นเลยนะครับตัดแถวก่อนนะครับ
อย่างนี้ครับเจ้าหน้าที่ครับเชิญเลย งง อ้าวให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เอามาช่วยกันจัดนะครับ
แถวหลังอย่าเพิ่งลุกนะครับให้ระบายแถวข้างหน้าก่อนนะครับถ้าแถวหลังลุกนี่ไม่จบนะครับไม่ได้
อย่าเพิ่งลุกครับอย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุกนั่งก่อนครับนั่งก่อนครับอย่าเพิ่งลุกนะครับนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนครับ
นะครับขอความกรุณาเลยครับขอความกรุณาเลยนะครับ
นั่งก่อนนะ นั่งก่อนครับ นั่งก่อนครับนั่งก่อนอย่าเพิ่งลุกครับอย่าเพิ่งลุก
นะฮะ ถ้าลุกมานี่แจกไม่ได้นะครับหลวงปู่สามารถจะแจกได้เลยนะครับ
ถ้าลุกมาแล้วมันคน ครับลุกมานี่แจกไม่ได้ครับนั่งก่อนนั่งก่อนห้ามลุกครับห้ามลุกเลย ห้ามลุกนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่บอกให้ลุกห้ามลุกนะครับห้ามลุกเลย
ขอเจ้าหน้าที่ครับขออาสาสมัครผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีครับเสียสละมาช่วยกันจัดแถวครับ เอาตัดตรงนี้ก่อนนะครับ อย่าให้เจ้าหน้าที่งงนะครับงงแล้วจะแจกช้า ขอนั่งก่อนนะครับจัดแถวตรงนี้เจ้าหน้าที่ สำหรับท่านใดที่เจ้าหน้าที่ให้นั่งลงก่อนครับเชิญ
นั่งก่อนครับนั่งก่อนเลยครับนั่งก่อนนั่งก่อนครับนั่งก่อนอย่าเพิ่งยืนนะครับจะมองไม่เห็นท่านหลวงปู่ครับนั่งก่อนครับข้างหลังก็มองไม่เห็นครับนั่งก่อนครับ
เชิญนั่งก่อนครับ
ครับนั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งก่อนหมดเลยครับ
นะครับต้องนั่งนะครับถ้าไม่นั่งนี่แจกไม่ได้จริงๆนะครับและยิ่งเสียเวลาเข้าไปใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ นะครับเราเป็นนักรบของพระราชานักรบสีขาวนะครับเราต้องมีวินัยถ้าเราไม่มีวินัยช่วยประเทศเราไม่ได้เลยนะครับพี่น้องครับขอความกรุณาเลยนะครับ
คืออย่างนี้พี่น้องให้ฟังนะครับเพราะในขณะนี้ช่อง 3 ช่อง 7 ช่อง 9 กำลังถ่ายทอดเราอยู่นะครับไม่งั้นภาพวัดอ้อน้อยจะออกไปทั่วทุกช่องเลยนะครับ ให้นั่งนะครับส่วนไหนที่นั่งนะครับเจ้าหน้าที่นะครับประสานเลยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับจิตอาสาที่จะช่วยกันนะครับ
นะครับห้ามเวียนเทียนนะครับเทศกาลเข้าพรรษาเวียนเทียนออกพรรษาเรียบร้อยแล้วนะห้ามเวียนเทียนนะครับพี่น้องครับรอบเดียวนะครับ
ครับก็เชื่อว่าทุกท่านคงจะ รับล็อกเก็ตนะหนึ่งท่านหนึ่งเหรียญนะครับคงเป็นอย่างนั้นนะครับเราเชื่อกันนะครับเชื่อใจกันนะครับคงไม่มีการที่จะรับไปเผื่อคนอื่นเขานะครับ
ขอบคุณจิตอาสาที่ช่วยกันจัดแถวนะครับให้ฟังสัญญาณจากเจ้าหน้าที่
อย่าเพิ่งลุกครับอย่าเพิ่งลุกครับอย่าเพิ่งลุกครับจะทีละแถวครับครับไม่ออกไปแล้วครับไม่ออกไปแล้วครับนั่งก่อนนั่งก่อนครับอย่าลุกเลยครับ อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกครับ
ทางขวามือตัดแถวครับทางขวามือตัดแถวฝั่งซ้ายบ้างนะครับเราจะแบ่งซ้ายขวานะครับเราจะแบ่งซ้ายขวานะครับจะสลับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับฝั่งขวาจะหมดแล้วนะฮะ
ครับนั่งก่อนครับพี่น้องด้านหน้านี่นั่งก่อนเลยครับไม่งั้นแจกไม่ได้นะครับนั่งก่อนอย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุกครับ อย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุกนะครับนั่งก่อนเลยครับนั่งก่อน
นะครับเดี๋ยวทางฝั่งนี้นะครับพี่น้องครับต้องใจเย็นนิดนึงให้เราระบายแถวให้ได้ถ้าระบายแถวไม่ได้ก็จะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับและหลวงปู่ก็ไม่สามารถที่จะแจกได้เร็วกว่านี้แล้วนะครับถ้าพวกเราไม่มีระเบียบ
ตอนนี้เริ่มเป็นระเบียบครับขอเสียงปรบมือให้พี่น้องเราที่มีระเบียบนะครับนี่ต้องอย่างนี้ครับ นี่ต้องอย่างนี้ครับแหมฝั่งเราแหมต่างคนก็อยากได้เนาะบอกว่าฉันก็อยากได้เธอก็อยากได้เอาเธอไปก่อนก็แล้วกันไม่ใช่ฉันแซงหน้าเธอ เหยียบอะไรก็ได้เหยียบห้ามเหยียบตาปลากันนะครับจะเกิดการเจ็บขึ้นนะครับพี่น้องต้องระวังนะครับ
ครับ แล้วมันจะช้าด้วยครับถ้าเรามั่วกันแล้วมันจะช้านะครับแต่ถ้าเกิดเราเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบนี่มันจะเร็วมากนะครับเร็วมาก
ใช่ครับ พี่ภาคภูมิตอนนี้เริ่มเป็นระเบียบแล้วครับนี่คือ
ครับเป็นระเบียบแล้วครับ
เริ่มเป็นระเบียบครับขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องผู้เสียสละนะครับยังไงได้กันทุกคนครับ เนี่ยเพราะเวลาเย็นมงเข้าไปแล้ว
แถวไหนไม่บอกให้ลุกห้ามลุกนั่งก่อนเลยครับ
ปัจจัยนะครับปัจจัยใส่กระถางทองเหลืองนะครับปัจจัยใส่กระถางทองเหลืองมหาโยกครับ
นั่งก่อนเลยครับ
มหาโยกครับเวลาหลวงปู่แจกล็อกเก็ตเราที่เวทีพวกเราเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับเราเอาวินัยที่เราอยู่ที่เวทีแจ้งวัฒนะมาใช้ที่วัดอ้อน้อยเลยครับ นะครับเราอยู่วัดอ้อน้อยหลวงปู่แจกล็อกเก็ตทุกคืนพวกเราเข้าแถวเป็นระเบียบ นะครับที่วัดอ้อน้อยเราต้องยิ่งเป็นระเบียบกว่าที่เวทีแจ้งวัฒนะนะครับ
ประชาสัมพันธ์ครับพี่น้องที่จะรับพระเนาะพี่น้องที่จะรับพระนะครับหลังจากที่หลวงปู่แจกเหรียญแล้วเราจะเรียกชื่อรายชื่อพี่น้องที่จะรับพระนะครับขอให้ถือบิลเอาไว้นะครับ
ครับเห็นไหมครับฝั่งขวานี่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดแถวอีกทีอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะด้านขวาบ้างครับ
ครับขอบคุณนะครับพี่น้อง
สักครู่นะครับ
อาสาสมัครที่มาช่วยกันจัดเป็นแถวนะครับ
เอาพี่โยกครับจะเป็นเรียบร้อยมากขึ้นแล้วครับพี่โยกครับเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้หยิบแล้วเดินนะครับไม่ได้หยิบแล้ววางนะครับพี่น้องหยิบแล้วเดินนะครับห้ามหยิบแล้ววางนะครับหยิบแล้วเดินไปก่อนนะครับ
พี่น้องที่เคารพครับนี่คือความเป็นระเบียบนะครับจะฟังเจ้าหน้าที่นะใครจะได้ก่อนได้หลังไม่ต้องเสียใจนะครับไม่ต้องแย่งกันเอาเจ้าหน้าที่นะครับจะตัดตรงไหนช่วยจิตอาสาเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ เจ้าหน้าที่ขอจิตอาสาได้ครับ
ตัดทางพี่สีส้มตัดทางพี่สีส้มตัดทางพี่สีส้ม
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายครับจะมาช่วยกันจัดแถวเชิญเลยครับจิตอาสามาช่วยกันครับเพื่อความเป็นระเบียบนะขอให้ฟังเจ้าหน้าที่เราครับเพราะว่าเรามากันเยอะนะครับ ตอนนี้เริ่มเป็นระเบียบแล้วครับเริ่มเป็นระเบียบไม่ต้องเสียใจที่นั่งอยู่ข้างหน้านะไม่ต้องเสียใจว่าข้างหลังแซง เพราะผมไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
อย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุกครับอย่าเพิ่งลุกแถวหลังอย่าเพิ่งลุกเอาแถวแรกๆก่อน
ให้แถวที่ยืนก่อนให้แถวที่ยืนก่อนแถวที่ยืนวนนะแถวที่ยืนวนไปเลยครับ
เอาแถวที่ยืนก่อนครับ แถวที่ยืนมาต่อแถวแล้วครับมาต่อแถวเลย มาต่อแล้วครับมาต่อแล้วครับมาต่อ อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งครับนั่งก่อนนั่งก่อน
นะครับอย่าเพิ่งลุกนะครับให้แถวที่ยืนอยู่ข้างหน้าหมดก่อนนะครับหยิบแล้วเดินนะครับพี่น้องหยิบแล้วเดินเลยนะครับ
ครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับถูกต้องครับ
หรือว่าคนไทยเราเวลาชุลมุนมันก็ไม่รู้นะ
อย่าเพิ่งลุกนะครับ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 เดี๋ยวเรียกให้ลุกทีละแถวทีละแถวครับอย่าเพิ่งลุกนะครับถ้าลุกออกมาเมื่อไหร่แล้วจะแน่นแล้วลุกปู่จะแจกไม่ได้นะครับขอความกรุณานะครับมวลชนนิดหนึ่งครับ
ขอบคุณ ครับขอบคุณสำหรับความเป็นระเบียบ
ครับตอนนี้ทำความเป็นระเบียบเรียบร้อยดีอยู่แล้วครับเรียบร้อยดีอยู่แล้วครับนะฮะ ขอแถวด้านหน้าก่อนครับขอแถวด้านหน้าก่อนครับ
ถ้ามีการชุลมุนก็ถือเป็นความมันนะครับประท้วงก็ประท้วงในใจนะครับไม่ <laughs> นะพี่น้องนั้นหนักเบาก่อนช้าก็ถือว่าเราเป็นญาติกันพี่น้องไม่เป็นไรครับบางทีก็
ครับหยิบแล้วเดินเร็วๆเลยนะครับหยิบแล้วเดินเร็วๆครับ
ใจเย็นครับ ไหนใครยังไม่ได้บ้างครับขอยกมือขึ้นบ้างครับโอ้ยมหาหยกถามอะไรก็นั่งกันอยู่เต็มเลยไม่ได้สักคนเลย <laughs> ใครที่ได้นะครับยกข้ามไปเลยนะครับพี่น้องตอนนี้เริ่มเป็นระเบียบ
ที่นั่ง อย่าเพิ่งลุกนะครับเอาที่ยืนให้หมดก่อนครับพอที่ยืนหมดปั๊บเราก็เริ่มใหม่นะครับไล่ใหม่นะฮะที่นั่งอย่าเพิ่งลุกนะครับเอาที่ยืนให้หมดก่อนครับ
แล้ว พี่ภาคภูมิเดี๋ยวทำกติกานี้ครับพอฝั่งไหนเจ้าหน้าที่บอกให้ลุกให้ลุกนะครับใครบอกว่าไม่ลุกถ้าลุกปุ๊บปรับเลยนี่ดีไหมคนละ2 บาท <laughs> นะครับรอสัญญาณนี่เริ่มเป็นระเบียบแล้วครับฝั่งซ้ายกำลังเข้ามาฝั่งขวาให้รอและตรงกลางนะครับเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณเพื่อความถูกต้อง นะครับ ไม่ต้องห่วงครับวันนี้ถ้าไม่พอแจกกันนะครับ
นะครับเราจะตัดตรงที่พี่เสื้อสีฟ้านะครับตัดตรงที่พี่เสื้อสีฟ้านะครับตัดตรงนั้นครับตัดตรงนั้นเลยครับ ตัดแถวเลยครับเดี๋ยวได้ฝั่งซ้ายมือบ้างครับตัดเลยครับ
ไม่ต้องห่วงครับพี่น้องวันนี้หลวงปู่แจกถึง5 ทุ่มครับถ้าไม่เสร็จนะไม่ต้องห่วงนะครับพี่น้องยังไงได้แน่นอนเอาฝั่งนี้ฝั่งไหนที่ไม่ส่งสัญญาณลุกครับ
อย่าเพิ่งลุกครับอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกครับนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนอย่าเพิ่งลุกครับนั่งก่อนนั่งก่อน
อย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งครับ
นั่งก่อนครับนั่งก่อน
นี่นึกว่าเล่นเสือกินวัวหรือไงเนี่ย
นั่งก่อนด้านหน้านั่งก่อนเลยครับนั่งก่อนครับนั่งก่อนครับก็ข้างหลังก็มองไม่เห็นครับ
ผมพี่ภาคภูมินะครับตั้งกติกานะครับถ้าเจ้าหน้าที่บอกยังไม่ลุกยังไม่ออกอย่าเพิ่งลุกนะครับ
ครับ อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก
รอสัญญาณรอสัญญาณครับ
นะครับหลังจากนี้นะครับหลังจากขวามือแล้วจะเป็นซ้ายมือจะเป็นตรงกลางนะครับแล้วจะเป็นแถวตรงกลางที่นั่งอยู่นะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวเอาแถวซ้ายมือที่ผมก่อนและเป็นแถวตรงกลางนะครับเพื่อความยุติธรรม
เราจะวนเนี่ยนะครับพี่น้องซ้ายขวากลางซ้ายขวากลางตามกติกานะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอสัญญาณ
ขอเป็นแถวเดียวนะครับขอเป็นแถวเดียวนะครับขอเป็นแถวเดียวนะครับ ยืนเป็นแถวเดียวครับแถวเดียวนะครับแถวเดียว
ต้องทำใจนะครับพี่น้องเวทีเราวัยรุ่นเยอะ
ฝั่งขวามือนั่งก่อนได้ไหมครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่งก่อนได้ไหมครับ ที่ยืนอยู่นั่งก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวค่อยเรียก
หยิบแล้วเดินนะครับหยิบแล้วเดินออกไปเลยครับ หยิบแล้วเดินนะครับ
สำหรับพี่น้องนะครับ ที่รับเยอะแล้ว
หยิบแล้วเดินนะครับหยิบแล้วเดินนะครับ
หยิบแล้วเดินนะครับพี่น้องห้ามหยิบแล้ววางวางแล้วว่างนะครับอันนั้นเป็นการพิจารณาธรรม <laughs> นะครับในขณะนี้เริ่มเป็นระเบียบแล้วครับพี่น้องจากซ้ายมาขวาจากขวามากลาง ขอบคุณตรงกลางอย่าเพิ่งลุกนะครับตอนนี้ด้านขวามือของผมอยู่พอเสร็จจากขวามือผม
ขอเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
อ้าว พี่ให้ตัดตรงไหนตัดได้เลยนะครับ
เรียงหนึ่งครับเรียงหนึ่งครับเรียงหนึ่ง
พี่ป้าตุ้มกรุณาขยับตูดมาทองนี้ได้ไหม ก็ไปข้างในก็ได้ตรงนี้จะได้เป็นแถวครับ
ด้านซ้ายตัดแถวเลยนะครับด้านซ้ายตัดนะครับเดี๋ยวจะเป็นคิวตรงกลางนะครับ ด้านซ้ายตัดก่อนเลยนะครับตัดได้นะครับด้านซ้าย
ด้านขวามือต่อไปเป็นตรงกลางนะครับ ตรงขวาหยุดนะครับ
ตรงกลางใจเย็นครับพี่พี่ครับใจเย็นๆครับ
ขอตัดก่อนครับขอตัดตรงนี้ก่อนครับตรงนี้ก่อนขอตัด
ตัดแล้ว มันไหมพี่น้อง
ตัดเลยเอาตรงนี้ตรงกลางยังไม่ได้เลยตรงกลาง กลางไม่ได้เลยตรงกลางขอตรงกลางเขาจัดอย่างนี้เขาจัดระเบียบนะฮะเอาตรงกลางก่อนนะ จากซ้ายรอก่อนนะครับ แล้วก็กลางนะเนี่ยตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ย ไม่ใช่ซ้ายทำแล้วขอตรงกลางนะครับเราจะสลับ3ส่วนนะครับ
ทีละแถวครับทีละแถวครับ
นะครับตรงกลางต้องเรียงแถวเหมือนกันนะครับเรียงหน้ากระดานนะครับไม่